เมื่อกี้เออเดี๋ยวขอขอขอย้อนรูปที่หนึ่งก่อนนะคะอ่าขอช้าๆนิดนึงรูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งค่ะ อีกรูปค่ะ เมื่อกี้เรียนพูดถึงนะคะบอกว่า ในกรอบการเจรจาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเลยให้ ทางปณีประนอมนะไม่ใช้ชื่อปราสาท Preah Vihear Phra Viharn แต่ให้ใช้พื้นที่นะคะ พื้นที่ระหว่างภูมะเขือถึงช่องตาเท่านี่คือรูปนี้ นะคะ รูปนี้ เอารูปที่สองค่ะ อันนี้คือ แผนที่หรือแผนผังนะคะ ที่กัมพูชาแนบในการ ขึ้นทะเบียนมรดกโลก นะคะ แต่ท่านท่านลองดูว่ามันจะมีความ ความเหมือนกัน นะคะ ความเหมือนกันก็คือ เราจะเห็นคล้ายๆเป็น ลายเส้นเนี่ยนะคะลายเส้นถึงแม้จะไม่บอกพิกัดก็จริงในเวลานั้นแต่ว่าตามข้อตกลงปีสามสามไม่ต้องบอกพิกัดละแต่ตรงนั้นเป็นคล้ายๆล่างๆให้เราเห็นนะคะว่าจะมีป้ายตาดีแล้วก็มีบริเวณที่เขาใช้ชื่อว่าหนึ่งสองและสามนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เราพยายามที่จะเอาแผนที่ที่แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนะคะมาให้ท่านได้นึกภาพออกคือพื้นที่สีแดงนะคะ พื้นที่สีแดงไอ้ตรง คือตรงริมสุดนะคือป้ายตาดีนะตรงป้ายตาดีตรงนั้นนะคะคือที่ ปราสาทพระวิหารอยู่นะคะ แต่นี่คือสีแดงทั้งหมดนะคือ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรครอบคลุมตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เอ่อ เราเคยไปลงพื้นที่สำรวจพื้นที่นะคะตรงนี้คือหน้าวัด หน้าวัดก็อยู่ในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเลยล่ะนะคะแต่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยนะขึ้นมาสร้างวัดนะแล้วปรากฏว่าเมื่อเราถ่ายรูปกันนี่คือลักษณะเนี่ยคิดว่าคือการ เอ่อเขาก็ละเมิดเรานะคะ เขาละเมิดเรานะคะเขา สองกล้องนะคะ แต่ว่าข้างหลัง ตรงป้ายสีฟ้าที่สำคัญตรงป้ายสีฟ้า เขาจะติดไว้หน้าวัดเลยนะคะคำพิพากษาศาลโลกที่บอกว่า ต้องถอนทหารไทยออกไปจากภาษาอังกฤษมัน Temple of พระวิหารใช่ไหมคะเขาก็ถอนทหารไปจาก Temple เลย นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือคือที่ท่านแปลกใจนะคะการใช้ศัพท์ใช้ภาษาของเขาจริงๆแล้วในคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยนะเมื่อกี้อาจารย์เทศมนตรีก็เอาเอกสารมาให้ดู มันจะเป็น past tense นะคะแต่อันนี้ที่ใช้จะเป็น present tense คือเป็นการปัจจุบันนะคะต้องมีการรับรองโดยข้างล่างสุดนะเป็น พี เอช ดี โปรแกรมนะคะของการวิจัยของกัมพูชาเองเท่ากับว่าโอ้โหนี่เป็นการหล่อหลอมข้อมูลในทางที่ผิดนะคะที่ให้ประชาชนกัมพูชายอมรับซึ่งฉันคิดว่าวิธีการนี้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยคงไปเห็นมาจากปราสาทพระวิหารก็เลยมาใช้กับเราด้วย ต่อไปค่ะ อันนะคะตอนนี้เองจะขึ้นว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนปราสาทเขาพระวิหาร เราได้ข้อมูลชุดนี้มานะคะด้วยความเสียสละอย่างยิ่งนะคะจาก จากพี่น้องที่ที่ที่ได้ พยายามที่จะส่งข่าวให้พวกเราได้รับทราบนะคะ มันเป็นการเผด็จการของ กัมพูชา นะ กำลังทหารกัมพูชาในพื้นที่รอบเขาพระวิหารนี้อันนี้ต้องขอกราบท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ย จะไม่มีความรู้เลยในเรื่องเหล่านี้ นะแต่เป็นผู้ที่รับสารนี้มาแล้วพยายามจะสื่อนะคะ นั้นดีใจมากเมื่อเมื่อเห็นท่านเข้ามาในวันนี้นะคะว่าถูกต้องแม่นยำที่สุดแล้วนะคะ กองกำลัง กองกำลังกัมพูชาในพื้นที่รอบเขา Viharn เนี่ยนะคะก็จะมี เหมือนกองทัพภาคที่สี่ของเขาอะค่ะแล้วก็มีกองพลสนับสนุนที่สามและมีกำลังจากกองทัพบกและบกทหารสูงสุดกัมพูชาอันนี้เราได้เราได้มาถึงขนาดนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็น ความ พยายามพัฒนาพื้นที่ นะคะ ตรงภูมะเขือ นะคะภูมะเขือ ภูมะเขือคือพื้นที่ของเรานะคะ แต่ว่าท่านจะเห็นเห็นไหมคะเขาพัฒนาพื้นที่แล้วนะคะ บนภูมะเขือ ต่อไปค่ะ อันนี้ยิ่ง ชัดเจนใหญ่มันไม่ใช่แค่เรากลุยทางอย่างเดียวมีการเห็นไหมคะ ทำบันได นะทำบันไดขึ้นลงจากภูมะเขือนะคะแล้วก็ปักป้าย ของกัมพูชาเรียบร้อยนะคะ ภาพถัดไป อันนี้จะเห็นค่ะนี่คือการพัฒนาพื้นที่ นะคะ การพัฒนาพื้นที่จากภูมะเขือถึงช่องตะเข้าเนี่ย นะ แต่ภาพนี้จะเห็นตรงภูมะเขือเมื่อกี้ที่เห็นเป็นบันไดขึ้นลง ทำอย่างโอ้โหเป็นแน่นหนามากมีลวดสลิงด้วยนะคะ แล้วก็มีทางขึ้นปราสาท พระวิหารนะคะซึ่งนอกจากจากบ้านโกมุลบ้านโกมุลที่ไปตรงเขาพระวิหารแล้วนะยังมีแยกก่อนแยกก่อนจะถึงจะถึงวัดอะค่ะนะไปด้านหลังพระวิหารอีกด้วยนะคะรูปนี้แสดงอันนี้ค่ะ อ๋ออ๋อ นะคะ นี่คือ อาวุธ นะคะของกองกำลังกัมพูชา นะคะ ทางทหารจะทราบค่ะว่าเป็นอาวุธน่าจะน่าจะเดาได้น่าจะคิดได้ว่าเบื้องหลังกัมพูชา น่าจะมีประเทศใดบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เหมือนสรุปรวมเลยนะคะว่าในที่สุดแล้วใน พื้นที่ดังกล่าวนะพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย นะ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยเรามากกว่าด้วยเพราะจาก ภูมะเขือไปถึงช่องตะเท่าเนี่ยนะคะได้กัมพูชาได้มีการพัฒนาพื้นที่อย่างไรบ้าง นะคะ ท่านจะเห็นอันแรกเส้นทางทิศใต้ช่องโดนอาวช่องโดนอาวนี่คือช่องโดนอาวช่องตาเท่าจำแต่ที่อยู่ข้างบนสุดเนี่ย มันจะเป็นชื่อของ ช่องที่ติดต่อกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ ตรงช่องโดนอาวนะคะนี่คือบริเวณที่อยู่ใกล้กับภูมะเขือ นะคะ ท่านก็จะเห็นว่ามีการทำถนนขึ้นไปบนภูมะเขือนะคะ จะมีตรงปราสาทพระวิหารจะมีตรงช่องตะเท่าเขาสักผสมนะคะทุกอย่างเนี่ยก็จะมีการพัฒนาพื้นที่ในบริเวณนี้นะคะ อย่างเรียนคิดว่ามันไม่ใช่เพิ่งเริ่มละ นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ เราได้ถึงขนาดว่า คืออันนี้เป็นโค้ดนะเป็นรหัสนะคะเดี๋ยวเออคือมันจะมันบอกกองกำลังนะคะที่อยู่ข้างบนปราสาทพระวิหารนะคะทั้งหมดอยู่ภายใต้พลเอกเจียดารารองผบ.ทหารสูงสุด